นำพวกคุณไปแล้ว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft
ช้าเกินกว่าที่กองทัพอากาศจะยับยั้งกองทัพอังกฤษ
กันอีกรอบหนึ่งนะครับ
แต่เขาจะยึดครองรัฐบาลได้ทัน
โอเคผมก็ได้ย้ายบ้านเป็นอันการแล้วครับ
เจรจาสงบศึก
อ้าวแล้วไอ้สโนวี่ไปไหน
และกลายเป็นผู้นำโลก
เฮ้ยโนเข้านรกไปแล้วสงสัยต้องตามไปดู
พร้อมด้วยได้โนเบลด้วย ใครคุณจะ
ตามไปดู
ส่วนผม
มันจะโดนฆ่าตายไปเลย
โอ้ ไม่มีเลย
เอื้อตายเลย
นอกจากสัญญาให้แพร่ภาพในจีนได้ไปอีก100 ปี
โอ้แหลกหน่อยก็ต้องก่อหน่อยแล้วครับ แต่มันไม่แหลกหน่อยแล้วล่ะ
ลองลุยนะครับนาย ผมดูสักเดียว
ตกนรกไปเลย
แต่ว่าฉันต้องรีบไปส่งต้นฉบับให้เสร็จเดี๋ยวปล่อยระเบิดได้เลย
กลับนะครับ โอ้
คุณกุปตา
ไอ้นี่ตายแล้วครับ
สวัสดีเอลิส
โอเคเราทำความสะอาดบ้านนะครับก้อนขี้เต็มเลย
แกน่าสนใจ ผมขอทุกอย่างจะเป็นของคุณ
ทิ้งแค่แล้ว
ตอนนี้มารังควานฉันอยู่เลยคุณสแตปเปอร์ นี่ผู้บุกรุก นี่ผู้บุกรุก อย่ายิงครับ
โอเคนะครับ
นะครับเด็กผู้หญิง ขอต้อนรับสู่โลกที่บ้าคลั่งคุณบอล
เดี๋ยวทิ้งขยะไป
แลกเปลี่ยนกันหน่อยไหมเอเลียสกุปตาแลกกับหวยลิง
ดูครับดูครับผมเพิ่งสร้างเมื่อตะกี้นะครับ
ไม่มีเขาก็ยิงไม่ได้ใช่ไหม
แล้วขันก็เลยตกลาวาไปแล้ว
และคุณก็คงต้านทานเสน่ห์ของผู้หญิงคนนี้ไม่ได้
โลมิโอนะครับ
คุณมัวรออะไรอีกล่ะ ยิงเลย
โอเคเรียบร้อยแล้ว
บอกแล้วไงเราจะต้องจบงานนี้ด้วยกัน
ว่าวันนี้มันจะมาทำอะไรนะก็เพิ่งย้ายบ้านมา
มันแหววจริงๆแกทำเป็นจะตายแท้ๆนะ
ไม่มีอะไรมากครับ
แกจะทำสงครามเพื่อเรตติ้งทำไม
เนี่ย ผมก็เลยไปเจอไดมอนด์อยู่ตรงนั้น
นะ คนเก่งมักจะครองสื่อพุ่งด้วยโลกออนไลน์
ไอ้ข้าว
ดูอย่างวิลเลียมแรดด็อกเฮิร์สซี
เป็น ข้าว
ใครว่าเขาไปชักภาพคุณเป็นคนถ่ายภาพ
โอ้ ข้าวโอ้ย
ส่วนผมสร้างสงคราม
ไม่อยากทุบสัตว์
แค่ก้าวเร็วกว่าคุณก้าวหนึ่ง
นะครับ งั้นก็จะให้ดูหน่อยสักนิดหนึ่งแล้วกันแล้ว
ต้องขอโทษทีนะ
เจ็บนะ
ผมพลั้งมือไปนิดเดียวนะคุณเอลิ เยี่ยมมาก
นี่ว่าเราสวยปะล่ะ
คุณได้ พร้อมยิงขีปนาวุธไหมกดปุ่มพิเศษล็อกกิ้งก็จะหายสาบสูญ งั้นคุณก็คงจะหมดสัญญาแล้ว
เนี่ย นั้นคลิปหน้าผมจะชวนนายพิกกี้มาเล่นด้วย
รีบไปคุณบอลผมมีแผนสำรองเสมอ
แล้วกันนะครับ
ครับ ผมก็เหมือนกัน
นี่ครับผมก็ได้ยัดใส่ไป คาบสเกลตันนะครับ โอเค นี่ก็คือห้องนอนนะครับ โอเคห้องนอนนะครับอันนี้คือขยะ อันนี้คือที่เลี้ยงสลามโกเลมแต่มันเข้านรกไปตายแล้วนะครับ
หาทางแก้ไขก่อนที่เรดาร์จะจับสัญญาณได้ใช่ครับเราพบสัญญาณอ่อนๆที่พื้นผิวน้ำที่ระดับ112องศาเป็นสัญญาณที่อ่อนมากระบุวิถีแน่นอนไม่ได้แต่สามารถได้ว่าเห็นจริงๆนะครับดูแบบบอกเลยผู้สนับสนุนจีนไม่ว่ากรณีใดๆส่งข้อความไปหาผู้บัญชาการกองทัพจีนเราพบเรือไม่ทราบชื่อในตอนนี้
โอเคครับ ขอแตงโมทำไมบนเรือมาได้เซตหนึ่งนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ยิงมาเลยแรกเลย
ผมก็ได้ย้ายบ้านมาไกลมากพอสมควร
ลงไปข้างล่าง แรงขีปนาวุธเลสแซปเปอร์ สารเลวพวกนั้นชิน
แล้วเดินทางมา ก็ผมก็ได้สะสมของพวกนี้มา ว่ากล่องสมบัติแล้วของที่อยู่ในกล่องสมบัติอะ ผมก็ทิ้งไว้นู่นแล้วนะครับ นี่คือป้อมปราการครับ ซอมบี้มายิงเลยนะครับ โอ๊ยเจ็บเกือบตกแล้วเลย
ไม่เลวนี่
นู่นก็คือขยะนะครับ
เร่งความเร็วละ
เราต้องหยุดเรือ
ขยะที่ทิ้งขยะ
เครื่องสินะ
โอ้ยเจ็บ
มีปัญหา
ดีแล้วรีบไปจากเรือเลยนะ
นี่ครับ
ผมจะหยุดขีปนาวุธเอง
นั่นคือประตูนรกนะครับ น่า โอ้ยแหลกแหลกในประกอบภัยนะครับ
ท่านครับสัญญาณจากผู้บัญชาการจีนถึงหน่วยราชนาวีเราเองก็พบเรือไม่ทราบชื่อเช่นกัน
ขนาดผมใกล้มากแล้วนะ เนี่ย ลาก่อนนะสลามโกเลม
เราจะไม่ยิงนอกจากมันเล็งมาที่จีน และถ้าตอนันั้น
ม นชื่อว่าอะไรนะ
คุณจัดการต่อไปล่าให้สั่งการเรามันจะเป็นอะไรก็ได้ครับของมันซะ
ไอเนี่ยนะ ชื่อว่าอะไรนะครับ
ครับ
โอเคครับสำหรับคลิป Minecraft ก็ต้องขอจบกันไปก่อนเพียงแค่นี้ครับ
ลองขีปนาวุธได้หรือยัง ดีเราจะจัดการในแบบของเรา
โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน
เดินหน้าเต็มกำลัง
บายครับ
มันต้องเป็นเจ้าซะเอง